เลน Dark ของเราถูกโจมตี
Now we wait. Moonbeam! Pierce the veil.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจม
Moonbeam!
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนที่หลงเข้าไปดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Lindis นะครับ แล้วฝนตกอะไรนะ
I hear her voice.
ได้ยินไหมครับถ้าฝนดังขออภัยด้วยนะเพื่อนมันห้ามไม่ได้จริงนะครับ อันนี้โอ เคไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะครับ
Fall into my trap.
ตานี้ก็มาลุยกันดีกว่า ชนเอลสูผมก็จะหยิบ Lindis แล้วนะ ทุกวันนี้หยิบแบบเป็นตัวหลักเลยอะรู้สึกว่าเล่นแล้วมั่นใจสุดแล้วครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้แล้วฟ้าถล่ม
Bathe in moonlight.
บันบึ้มโอเค ต้นเกมก็เหมือนเดิมนะครับปาแท็บไว้ในพุ่มที่คิดว่าเอลสูจะไปซูมนะ เราก็มาเก็บ creep เลนนะครับ ตามสูตร
รวมตัว
โอเค เราน่าจะได้เคลียร์ก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูเอานะ ว่าจะไปตีนกหรือว่าไปตีเอลสูแต่อันนี้ผมแนะนำให้โอ้โหหนีก่อนซุปมาอย่างนี้ต้องหนีก่อน ต้นเกมคือแบบเดือดเวอร์โอ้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 หืมแล้วเราลกจัดนะครับถึงก็ต้องกด flicker หนีกันมาเลย ผมก็เดาใจเขาไม่
We must act swiftly.
ถูกไงว่าเขาจะแบบ flick มาไถผมหรือเปล่าผมก็กลัวโอ้โหแล้วผมพลาดแล้วตรงนี้ โอเค แต่ว่ายังฉีกมาได้อยู่ครับ ด้วยความที่เป็น Lindis โอ้ยนี่ก็แม่นจังเลย โอเคอิกกี้กับแก๊กกำลังมาเสริมทัพนะครับ ดีว่านัดสุดท้ายเราจุกหลบมาได้ ตรงนี้กี้ผลักไปหนึ่งทีแล้วปาระเบิดเก็บซุปมาสวยเพื่อน
ของเรา
แกล็กไปน่าจะรอดึงนะ โอเค ผมน่าจะต้องกลับบ้านนะครับ ลุยกันต่อที่เลนบนแบบเดือดๆจังหวะนี้ด้วงบินแล้วแก๊กดึงก่อน โอเคไม่เป็นไรเพื่อนดึงหลบคมกริป แล้วตรงนี้ซาต้าพยายามจะเข้ามาบินทีผมมุดหลบพุ่มแต่ว่าเหมือนจะไม่พ้นนี่ครับคือแบบโอ้โหปา skill มาแบบนัวๆมาก แต่ตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิต 3 คนนะครับ แล้วมีแสงไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บบอกเลยว่าจังหวะนี้วงแตกกระเจิงนะ ไม่มีใครรอดกลับบ้านไปสักคนแต่ว่าโอเค ก่อนผมจะเสียชีวิตก็สามารถแลกมาได้อยู่ 2 ตัวแล้วลิงลิงลิงเอ้ยยอดนึกว่าจะเอาไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ลุยกันต่อเลนบนรอบที่ 330 หยอกนะครับ รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
Fall into my trap.
เหมือนเดิมครับ Lindis ในป้อม โอ้ดูดิ อยู่ในป้อมยังไม่ปลอดภัยนะไอ้นี่ มันยิงผมจริง มันยิงผมจริง โอเค มาช่วยแมงกุจิตีมังกรดีกว่านะ โอเค ช่วยเพื่อนตีมังกรเสร็จแล้วก็กลับไปรับเลนเหมือนเดิมนะครับ
I see all.
ตอนนี้ก็ 6 นาทีแล้วเนาะ ป้อมเลนบนยังไม่ได้ แต่ว่าเลนกลางเราบึ้มไปแล้ว ไม่เห็นเอลสึเอลชุยเอลสุคือแม่นมากนะครับตานี้ ยืนสุ่มสี่สุ่มห้านี่เขาเอาผมจริงแกล็กยังไงเพื่อนฟิกไหมเอ้ยสวยอย่างนี้ยิงฟรียิงฟรีเรียบร้อย ห้าวไอ้ปื๊ดแม่นนะเก๋อ ผมรอช็อตนี้มานานแล้วช็อตที่แก๊กจะดูดสวยๆแล้วผมได้ยิงฟรีแบบไม่ต้องเสียเลือดเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ป้อมบนเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอมาจิก buff แดงหน่อยแล้วกันเล็กๆน้อยๆก่อนกลับ เอลสุเลนบน1ตัว ถ้าเขาไม่มีคนซ้อนนี่น่าเล่นมาก น่าจะไม่มีนะ ตัดคลิปเล่นแป๊บนึงครับ
บัฟแดงเรายังไม่
โอเคเจอตัวเจอตัวยัดหน้าใส่ยัดใส่หน้าโอ้โห
You have been defeated.
<laughs> แล้ว flicker เอาหน้าถูขื่อด้วยนะเมื่อกี้เขินว่ะอ้าวแล้วซาตาบินยับเพื่อนผมหายหมดตรงนี้
Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ซุปมาซุปมาด้วงด้วงฮัลโหลอยู่ไหมโอ้โหนึกว่าเน็ตหลุดเอาหน่อยเอาหน่อยตรงนี้ได้ได้ได้ เหลือไว้ทำไมซุปเอ้ย คือเจอแบบนี้ก็แอบเสียดายนะแต่ว่าถ้าให้เราไปเอาต่อคือจะฝืนแล้วครับ วันนี้ก็ยิงจังเลยเนี่ย โอเค ผมว่าเราน่าจะต้องถอยว่าด้วงคุง เห็นอนาคตอีกแล้วตรงนี้ไม่รอดการจับกลุ่มแล้วโบรคือเคน combo ผมนะแต่ใครได้ kill รู้ไหมเอลสุ ไอตัวนี้มันเอาแต่ดีครับเมื่อกี้ที่ด้วงแลกเคนมาได้นะไม่งั้นผมคงแบบนอนตายตาไม่หลับว่ะเอาดิรอบนี้มันจะไม่เหมือนรอบที่แล้วฟิกมายัดตีตีตีเอ้ยเอาดีเอาดีอย่ามาเฮ้ากับ Lindis เลเวล13นะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าของก็มีประมาณนึงอะ สไลด์ตัวบางนี่มีเจ็บแน่นอนนะครับ โอเคมี buff แดง เล่นไหมล่ะแก๊กดูสวยนะครับแต่ว่าเหมือนจะไปเติมไม่ทันรอดไหมไม่รอดนะครับติดผีเสื้อตรงนี้สไลด์ไปก่อนเก็บนาคอสไปได้แล้วใครไปคุกวงในอยู่หูลิงเอาหมด ก็ซูเปอร์แมนรอดไปนะครับไอ้นี่มันอึดแถม speed ไวนะฮะปล่อยมันไป เราก็ไถบ้านไปแล้วกันนะครับตรงนี้ โอเค เฮ้ยสุบชวนให้ขึ้นบ้านว่ะ บ้าเหรอมาชวนกันอย่างนี้ก็เขินแย่ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะโอเคลุยครับตรงนี้ประชากรเรามีเยอะกว่าแต่เลือดก็ไม่เต็มร้อยสักคนมีลิงเนี่ยเยอะสุดแล้ว โอ้ตกใจหมดดีนะครับที่เราเป็น Lindis นะมีเปิด map every time โอเค เราต้องถอยไหมสรุปโอ้โห ถอยเท่ากับคือเพื่อนผมใส่ยับต้องไปเล่นว่ะต้องไปเล่นว่ะโอเคสไลด์มาตรงนี้ยิงเก็บเคนไปได้สวยครับ ถือว่าทำได้ดีนะ ถอยมาเอา object ดีกว่าเพื่อน นี่แหละเป็นสิ่งที่เราควรต้องทำนะ ขึ้นบ้านไม่ได้ก็อย่าไปหาฝืน เดี๋ยวมันจะเละ โอเคครับตรงนี้แก๊กดึงสวยมากแล้วอ๋อไม่ดูดเหรอ แต่ยังได้อยู่ครับ ตาตาบิน เก็บลิงไปได้สไลด์มา ยิงไม่ถึงเขา flicker หนีพอดีนะครับ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นการเรียก flicker เขาละกัน ผมควรต้องรอเพื่อนก่อนไหมเนี่ยถึงจะปล่อย dark เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับยังไม่ปล่อยเร็วๆนี้หรอก เฮ้ยเพื่อนเอาอีกแล้วโอเค ซาตาบินเก็บแผงหลังเราไปปะ สวยครับตรงนี้เราก็ยิงแรกมาได้ แก๊ก แก๊ก อย่าไปช่วยแต่ว่าไกลเกิน ต้องไปแล้วครับด้วงมาจังหวะนี้บึ้มไหมบึ้มบั้มไหมสวยเก็บเคนมาได้ โอเคมาอยู่มาอยู่มาอยู่ ผมกลัวว่ะผมกลัวซุปอะโอ้โห <laughs> อันนี้มันโปรล็อกหัวป่ะวะ อยากเข้าไปตีให้อยู่เพื่อนแต่กลัวซุปว่ะดูดิมันไถข้างจัดเลย บอกให้เราไปจบนะครับแต่คือไถไม่เลี้ยงเลยนะ ถอยดีกว่าเพื่อนผมว่ามันจะแอบฝืนเกินไป โอเคเหตุเกิดจากการหิวบัฟหรือเปล่า แม่นเหมือนเดิมเลยนะลือเนี่ย เอลสุอันตรายมากครับตรงนี้เอ้า และหิวบัฟฟ้าหรือเปล่าไอ้นี่ โอเคตอนนี้ damage เราเอาเรื่องเอาราวแล้วนะใครจะมา ล้วงเรามันก็จะยากๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมกลัวซุปตัวเดียวอ่ะตัวมันพังไฟน่าเกลียดครับ ซึ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เรายิงมันไม่เข้าไง เคนอยู่แถวนี้เพื่อนเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม ซุปมันเรียกร้องความสนใจแต่ว่าใครจะไปเอาตัวเลือดเยอะๆถูกไหม วิ่งอยู่วิ่งอยู่ วิ่งอยู่เพื่อน ไม่ทันละผมปล่อยไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจตามอ่ะตามเดี๋ยวมันปาเขาเรียกอะไรปาแบทเทิลแรงใส่หน้าเราเงี้ย เผื่อ ulti หันมาสวนulti สวนจริงนะครับแต่เป็นเอลสุ เวอร์นะตัวนี้ น่ารำคาญด้วยประเด็น โอเคลิง หลอยไปเพื่อนหลอยไป ไม่ทันอยู่ดีวะนาคอสเกิด แต่ถ้าโซโล่ได้ก็น่าจะสบายบือสะดือโบโบบะโบบะโบบะไหม เลือดแบบกระจึงนึงอีกแล้วนะครับ โอเคแต่ว่าคีปเราก็เข้าแบบต่อเนื่องนะเลนล่างลิงอย่าตายมีตัวตีบ้านสวย โอเคตอนนี้เราสามารถขโมยป้อมมาได้3แหลกแล้วนะครับ ยังไงจะสามารถจบบ้านได้หรือเปล่า ตีบ้านตีบ้านโอเคดวงโซโล่ซูเปอร์แมนได้แต่ว่าตรงนี้ แก๊กตีบ้านดีกว่าครับจังหวะนี้นี่แหละพลังของแก๊กเมดสาว แต่ถ้าลิงมาอย่างนี้ตีบ้านเดี๋ยวเพื่อนโอเค นึกว่าจะไปรอเล่นกับนาคอสนะ ถ้ารอนี่ฮา โอเคก็เป็นทีมเรานะครับที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้ ไปดูกันดีกว่าว่า Lindis ของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตานี้ไปดูกันเลย let's go ฟริง ก็เป็นแรงคอน15 ดาวนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้า